เช่นเคยนะคะวันนี้ เอ๊ย ยังไม่มีใครเลย เดี๋ยวเฟิร์นรอนะคะ ยังไม่มีใครมาเลย นี่นะคะ น้ำหอมโซเฟียนะคะ น้ำหอมโซเฟียกลิ่นมิอโมเรค่ะ เป็นน้ำหอมนะคะ จากหัวเชื้อดอกไม้แท้ออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ น้ำหอมเฟิร์นนะคะ มีส่วนผสมของดอกฟรีเซียนะคะ ซึ่งกล่าวได้ว่าดอกฟรีเซียเป็นดอกไม้ราชินีแห่งการทำน้ำหอมนะคะ ดอกฟรีเซียนะคะ จะให้กลิ่นที่หอมหวานละมุนมากเลยนะคะ อย่างน้ำหอมเฟิร์นนะคะ มีส่วนผสมของดอกฟรีเซียนะคะ ดอกพิโอนี่นั่นก็คือดอกโบตันนั่นเองนะคะ กลิ่นที่สามนั่นก็คือ White Rose นะคะ หรือดอกกุหลาบขาวนะคะ แล้วก็จะมีส่วนผสมของลูกแพรสังเคราะห์นะคะ ลูกแพรเนี่ยค่ะ เราจะสกัดนะคะ ออกมาไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็น <laughs> เรียกว่ายังไงคะ ผลไม้นะคะ มันจะไม่มีสารที่เรียกว่าน้ำมันที่จะสกัดออกมาเป็นน้ำมันหอมระเหยได้นะคะ จึงต้องใช้กลิ่นสังเคราะห์แทนนะคะ ทำไมถึงได้เลือกกลิ่นสังเคราะห์ที่เป็นลูกแพรใช่ไหมคะ เพราะว่าลูกแพรเนี่ยค่ะให้กลิ่นที่หอมหวานละมุนนะคะ เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ ดอกไม้เฟิร์นนะคะ ที่เลือกส่วนผสมเนี่ยเพราะว่าทุกกลิ่นนะคะจะได้โทนประมาณเดียวกันนะคะ จะไม่โดดเลยนะคะ จะไม่ให้กลิ่นที่มีความเปรี้ยวหรือมีกลิ่นบูดกลิ่นอะไรนะคะ คือจะเป็นดอกไม้ที่หอมหวานละมุน ผลไม้ลูกแพรก็คือหอมไปในโทนเดียวกันเลยนะคะ น้ำหอมเฟิร์นนะคะ เป็นน้ำหอม extract perfume นะคะ ด้วยความที่มีส่วนผสมของหัวเชื้อนะคะ น้ำหอมเนี่ยมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ผลิตโดย Perfumer คนไทยนะคะ รับรองความหอมได้เลยนะคะ น้ำหอมโซเฟียค่ะ หนึ่งขวด สะ อ่า สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ เซต สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยคุณลูกค้าค่ะ เป็นราคาปกตินะคะ ที่เฟิร์นจำหน่ายนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมี สอง โปรโมชั่น โปรโมชั่นแรกนั่นก็คือโปรเปิดตัวน้ำหอมนะคะ เพราะว่าเฟิร์นเพิ่งผลิตออกมาจำหน่ายนะคะ แล้วก็นะคะ เฟิร์นจำหน่ายอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ บาท ก็คือได้น้ำหอม หนึ่ง ขวด ราคาโปรเปิดตัวน้ำหอมนะคะ ส่วนอีกหนึ่งโปรนะคะ เป็นโปรปกตินะคะ โปร สี่เก้าเก้า คุณลูกค้าสั่งซื้อ สี่เก้าเก้า หนึ่ง ชิ้นวันนี้นะคะ ได้ฟรีถึง สาม อย่าง ฟรีที่หนึ่งก็คือน้ำหอมกลิ่นเดียวกันนะคะ ในขวดทดลองนะคะ ขนาด สองมิลลิลิตร นะคะ เฟิร์นจำหน่ายอยู่ที่ สามสิบสี่ บาท เฟิร์นให้ไปเลยฟรีๆนะคะ ส่วนชิ้นที่สองนะคะ ก็คือกากกาแฟสครับแคปซูลผิวหน้าผิวกายนะคะ ให้ความกระจ่างใสนะคะ ลดความหยาบกร้านของผิวนะคะ ขจัดเซลล์ผิวที่แห้งที่ตายไปแล้วนะคะ ให้ความสดชื่นแก่ผิวเรานะคะ แล้วก็ชิ้นที่สามเนี่ยจะเป็นแผ่นมาร์กหน้า Innisfree นะคะ ราคา ห้าสิบ บาทจำนวน หนึ่ง ชิ้นนะคะ กากกาแฟเฟิร์นจำหน่ายอยู่ที่ สามสิบห้า บาทนะคะ เฟิร์นแถมให้ฟรีๆเลย พร้อมส่งฟรีทั่วไทยเลยนะคะ น้ำหอมโซเฟียนะคะ น้ำหอมดอกไม้กลิ่นนะคะ มิอโมเรนะคะ เป็นน้ำหอม Extract Perfume นะคะ ที่มีความเข้มข้นของหัวเชื้อน้ำหอมมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ คุณลูกค้าที่อยากทราบนะคะว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่บอกที่กล่าวมาเนี่ย Extract Perfume เนี่ย มันยังไงถูกต้องไหมคะ มันยังไงใช่ไหมคะ นี่เดี๋ยวเฟิร์นจะบอกนะคะว่ายังไงความแตกต่างระหว่างน้ำหอมนะคะ ที่มีความเข้มข้นเยอะนะคะ ก็คือน้ำมันหอมระเหยที่เราสกัดออกมา ใช้เป็นส่วนผสมหลักในการทำน้ำหอมหนึ่งขวดเนี่ยมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ มี มีสิ่งที่แตกต่างยังไงใช่ไหมคะ สิ่งที่แตกต่างอันดับแรกเลยน้ำหอมเฟิร์นนะคะ มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ที่น้อยมากมีนะคะ เพราะว่าน้ำหอมเนี่ยของเฟิร์นไม่ใช่ น้ำหอม Oil Perfume นะคะ แต่เป็น Extract Perfume ที่มีความเข้มข้น ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เฟิร์นจะให้ดูนะคะ ความแตกต่างว่าทำไม นี่เลยนะคะ น้ำหอมโซเฟียกลิ่นมิอโมเรด้วยความเข้มข้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของหัวเชื้อน้ำหอม เฟิร์นจะให้ดูเลยนะคะว่ามันยังไงนะคะ น้ำหอมที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เยอะนะคะ ไม่ถึง สิบ วินาที มันก็จะระเหยไป แต่ถามว่าฟุ้งไหม ฟุ้งแน่นอน แต่น้ำหอมเฟิร์นไม่เน้นที่กลิ่นฟุ้งกระจายนะคะ ไม่ฟุ้งกระจายไปในอากาศแน่นอน ใครที่ต้องการน้ำหอมแนวนั้นประเภทนั้นเฟิร์นไม่แนะนำน้ำหอมเฟิร์นเลยนะคะ เพราะว่าน้ำหอมเฟิร์นเนี่ยมันจะเน้นที่กลิ่นติดกายนะคะ ดูมันก็ค่อยๆซึมนะคะ ซึมเข้าผิวดูนะคะ นี่ดูนะคะ คุณลูกค้าลองดูเลยนับ นับได้เลยนะคะ ว่าจะซึมไปมากกว่า สิบ วิหรือเปล่าดูนะคะ ไหลลง นี่ดูได้เลยนะคะ ดูนะคะ ความเข้มข้นนะคะ ของหัวเชื้อน้ำหอมสามารถดูได้จากตรงนี้นะคะ เพราะว่าเป็นน้ำมันหอมระเหยที่ใช้เป็นส่วนประกอบหลักในการทำน้ำหอม หนึ่ง ขวดนะคะ ดูนี่เลยค่ะ ดูความมันวาวนะคะ มากกว่า สิบ วิแล้วค่ะ ยังไม่หาย แต่น้ำหอมเฟิร์นนะคะ ให้ความหอมที่คงทนนะคะ ติดทนติดนานแน่นอนนะคะ สามารถที่จะฉีดตามข้อมือข้อพับนะคะ ตามซอกหูนะคะ ตามคออย่างเงี้ยได้นะคะ เพื่อเพิ่มความหอมสดชื่นระหว่างวันให้เราได้นะคะ นี่หอมมาก หอมจริงๆนะคะ น้ำหอมเฟิร์น อู้อยากให้แบบ คุณลูกค้าเนี่ยได้กลิ่นแบบ ได้กลิ่นแบบผ่านไลฟ์มากเลยนะคะ มันหอมขนาดไหนดูนะคะ นี่ผ่านไปนานแล้วยังอยู่นะคะ น้ำหอม อันนี้เป็นไลฟ์สดเลยนะคะ ไม่ได้แบบตัดต่อวิดีโอเลยนะคะ นี่ อืม หอมมากนะคะ ด้วยความหอมหวานละมุนสดชื่นนะคะ ให้ลุคคุณหนูสดใสนะคะ ไม่หวือหวามาก ไม่เซ็กซี่นะคะ เพราะว่าความเซ็กซี่เนี่ยมันคือมันต้องมีกลิ่นพวกแนว spice กลิ่นแนว wood wood นั่นนะคะ แล้วก็เป็นแบบกลิ่น กลิ่นแบบ ยังไงอะคะ กลิ่นที่แบบให้ความแบบ หรูหราอะค่ะ แต่ว่าเฟิร์นอะไม่ ไม่ ไม่ใช่แนวนั้นนะคะ เฟิร์นก็เลยแบบ อันดับแรกที่ผลิตมาเนี่ย ที่เลือกเป็นสูตรนี้นะคะ กลิ่นนี้นะคะ เพราะว่าด้วยความที่ชื่นชอบนะคะ กลิ่นไม่ทำให้มึนหัวไม่แสบหัว แล้วก็เฟิร์นเป็นคนชอบสูดดมกลิ่นหอมๆกลิ่นดอกไม้ตลอดเวลานะคะ มันก็เลยทำให้เฟิร์นได้เลือกทำน้ำหอมสูตรนี้ขึ้นมานะคะ อืม หอมมาก อยากให้คุณลูกค้าได้ลองมากเลย ได้ดมมากเลยนะคะ หอมจริงๆนะคะเนี่ย ดูนะคะ นี่ผ่านไปนานแล้ว ยังอยู่นะคะ น้ำหอมเฟิร์นจะค่อยๆซึมนะคะ ด้วยความที่มันเป็น oil มากนะคะ น้ำมันหอมระเหยเยอะนะคะ มันจะทำให้แบบค่อยซึมไปในร่างกายเรา ในเนื้อเราเนี่ยค่อยๆนะคะ แล้ว แบบนี้อะค่ะ ที่มันจะทำให้กลิ่นเนี่ยติดทนที่ผิวกายเรามากยิ่งขึ้นนะคะ ดูได้เลยนะคะ ยังเงาอยู่เลย ดูค่ะ อันนี้คือแบบเห็นไหม ด้าน ด้านนี้ไม่มีนะคะ เพราะว่าไม่ได้ฉีด ฉีดฝั่งนี้นะคะ ยังมีอยู่เลย น้ำหอมโซเฟียวันนี้มีสองโปรนะคะ คุณลูกค้าที่สนใจน้ำหอมเพียงหนึ่งขวดในราคาโปรเปิดตัวนี้นะคะ จำหน่ายอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ บาทพร้อมส่งฟรีนะคะ ส่วนคุณลูกค้านะคะที่ต้องการนะคะ น้ำหอมโซเฟียในเซ็ต สี่เก้าเก้า ราคาโปรปกตินะคะ ซื้อหนึ่งวันนี้แถมถึงสามแถมที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีน้ำหอมนะคะ กลิ่นเดียวกัน เฟิร์นจำหน่ายอยู่ที่ สามสิบสี่ บาท ก็คือ สองมิลลิลิตร นะคะ เฟิร์นก็แถมให้ฟรี ชิ้นที่สองเป็นกากกาแฟสครับแคปซูลผิวหน้าผิวกายนะคะ ขจัดเซลล์ผิวที่ตายไปแล้ว ทำให้ความ อ่า ทำให้ผิวเรานะคะ มีความนุ่มชุ่มชื่นนะคะ ลดความกระด้างนะคะ ความกร้านของผิวนะคะ ส่วนชิ้นที่สา อ่า ชิ้นที่สองเนี่ยค่ะ เฟิร์นจำ อ่า เฟิร์นให้ไปนะคะ ในขนาด ห้าสิบ กรัมนะคะ ซึ่งก็เยอะนะคะ สามารถที่สครับผิวหน้าผิวกายได้มากกว่า สอง ครั้งแน่นอนนะคะ เฟิร์นจำหน่ายอยู่ที่ราคา สามสิบห้า บาท อันนี้เฟิร์นก็แถมให้ฟรีนะคะ ส่วนชิ้นที่สามเนี่ยจะเป็นแผ่นมาร์กหน้า Innisfree นะคะ จำนวนหนึ่งชิ้นราคา ห้าสิบ บาท เฟิร์นให้ฟรีไปเลยนะคะ เมื่อคุณสั่งซื้อน้ำหอมหนึ่งเซต โปรปกติ สี่เก้าเก้า นะคะ เฟิร์นแถมให้เลยค่ะ สี่เก้าเก้า อ่า แถมฟรีนะคะ สาม ชิ้น แถมส่งฟรีทั่วไทยเลยนะคะ น้ำหอมโซเฟียกลิ่นมิอโมเรนะคะ นี่เลย เป็น extract perfume นะคะ ขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะคะ อันเนี้ยเป็น เอ่อ เป็นขวดที่เฟิร์นใช้แล้วนะคะ ที่จริงอะได้เต็มขวดเลยนะคะ คุณลูกค้าขา ฝากน้ำหอมไว้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าสนใจโปรไหนนะคะ สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะ